สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกกันนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ทำนายดวงประจำเดือนเมษายน ปี 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกในวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเจาะไปที่เรื่องแรก นั่นก็คือดวงการงานนะครับสำหรับท่านที่ทำงานประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเอกชน หรือเป็นข้าราชการนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้ยิ้มพอสมควรนะครับ มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ที่เจ้านายนะครับ หรือว่าหัวหน้างานเนี่ยมอบหมายให้นะครับ ถ้าคุณทำมันออกมาได้ดีนะครับ ถ้าคุณทำออกมาพึงพอใจผู้ใหญ่นะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณโดดเด่นมากๆนะครับ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ไว้ใจคุณนะครับ ถ้าไม่ชอบคุณ เขาน่าจะไม่ให้โปรเจกต์ใหญ่อย่างนี้กับคุณนะครับ เพิ่มระหว่างนี้นะครับ ก็ควรเพิ่มความรอบรู้ เพิ่มความรู้ใส่ตัวขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้โปรเจกต์หรือว่าให้งานที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้เราอะนะครับ ออกมาดีเกินคาด ต้องเกินคาดด้วยนะครับ ห้ามให้เท่ากับที่ผู้ใหญ่คาดไว้นะครับ ถ้าเกินคาดเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านเนี่ยสูงมากๆนะครับ พยายามนะครับท่านในเดือนเมษายนนี้ ท่านอย่าโชว์ว่าท่านเก่งเกินไป อย่าโชว์อะครับ อย่าโชว์นะครับ เก่งก็คือเก่งนะครับ แต่บางทีการโชว์เก่งเกินไปมันทุกคนก็มองออกเนาะนะครับ พยายามอย่าล้ำเส้นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ คุณควรมีความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้ที่ต้องเพิ่มมานะครับ ดวงดีอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องปรับในเรื่องของตัวเราเองด้วยนะครับ เพื่อจะเปิดรับกับพลังงานนะครับพลังงานดีๆ บารมีดีๆ สิ่งดีๆ ที่มันจะเข้ามานะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ คุณลงทุนเพิ่มได้เลยนะครับ สามารถขยับขยายนะครับ ลงทุนใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ธุรกิจคุณงอกเงยนะครับ หรือว่าร่ำรวยประสบความสำเร็จได้เลยนะครับ แต่การลงทุนเพิ่มต้องลงทุนด้วยความรู้นะครับ วางแผนดีๆนะครับ อย่าประมาทนะครับรับฟังเสียงของหุ้นส่วน รับฟังเสียงของคนอื่นบ้างนะครับ อย่าเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ไม่งั้นอาจจะทำให้ธุรกิจคุณพังเป็นแน่นะครับ งานทำคนเดียวมันไม่สำเร็จหรอกครับ มันต้องเดินไปด้วยกันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนในเรื่องของดวงการเงินโชคลาภนะครับ ดวงการเงินโชคลาภ ในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับเงินเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับผลตอบแทนนะครับจากการลงทุนที่คุณลงทุนไว้ก่อนอันนี้มันก็งอกเงยให้คุณได้เชยชมนะครับถือว่าดีรายได้เสริมที่คนที่ต้องบอกว่าถ้าคุณขยันนะครับผมต้องขอขีดเส้นใต้ไว้ก่อนว่าถ้าคุณขยันเนี่ยคุณจะมีรายได้เสริมเข้ามาเยอะมากๆนะครับบางคนมีรายได้เสริมเกือบเท่ากับงานประจำเลยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งขยันนะครับยิ่งรวยนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับโชคลาภก็เข้ามาให้คุณเห็นนะครับโดดเด่นพอสมควรในเรื่องของดวงโชคลาภนะครับรายจ่ายก็ใช่ย่อยนะครับเข้ามาเพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมนะครับเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นควรงดใช้จ่ายนะครับสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะครับวางแผนการใช้เงินดีๆนะครับ มีอะไร ที่ใช้ได้ใช้ไปก่อนนะครับ อย่าสุรุ่ยสุร่ายนะครับ วางแผนดีๆนะครับผมเชื่อว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับสามารถมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้หรือบางทีตั้งตัวได้เลยในเดือนนี้นะครับผม ผมขอเพิ่มในเรื่องของสำหรับคนที่ยังว่างงานอยู่นะครับที่กำลังหางานเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับอาจจะ เพิ่มไม่ได้ใช้คำว่าเพิ่มนะครับก็คือ อาจจะเริ่มที่ตัวเองนะครับ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ พยายามเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้ช่วยในการหางานนะครับดวงเดือนเมษายนคุณ ดวงคุณคือผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่แล้วนะครับในเดือนเมษาเพราะฉะนั้นให้เข้าหาผู้ใหญ่แล้วคุณจะได้งานตามที่คุณตั้งใจไว้นะครับ ส่วนดวงความรักนะครับสำหรับดวงความรักคนโสดนะครับจะเจอคนรู้ใจนะครับแต่อาจจะเป็นความรัก แบบที่ไม่เปิดเผยนะครับก็คือแอบคบกันนั่นแหละนะครับต่างคนนะครับต่างไม่อยากจะเปิดเผยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนไว้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น การคบกันเนี่ยแบบนี้ผมว่า มันเป็นเหตุผลของแต่ละคนแหละนะครับบางทีอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดเผยนะครับก็ลองศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจากศูนย์นะครับใจเย็นๆนะครับอย่าเริ่มจากร้อยเดี๋ยวจะเสียใจเอาได้นะครับค่อยๆคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆถ้าใช่สักวันก็ใช่นะครับความรักไม่ใช่ไอติมนะครับไม่ต้องรีบกินไม่ละลายหรอกนะครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วคบหาดูใจกันอยู่นะครับในเดือนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ คุณและคู่รักนะครับดูแลกันดีมากๆจนผมอิจฉาเลยนะครับณตอนนี้นะครับโอ้มีคนมาเอาอกเอาใจเนาะนะครับโอ้สุดยอด happy ending มากๆต้องบอกเลยนะครับแต่ระวังนะครับ แฟนคุณนะครับ หรือคุณนี่แหละนะครับ จะเข้าใจผิดเกี่ยวกับมือที่3นะครับ เพราะว่าคุณก็เนื้อหอมใช่ย่อยนะครับ ในเดือนนี้ อะไรที่รักษาระยะห่างได้นะครับ หมายถึงคนอื่นนะ ก็พยายามรักษาระยะห่าง เดี๋ยวแฟนคุณมาเจออาจจะเข้าใจผิดเอาได้นะครับ ลองดูนะครับ ระวังระวังไว้ด้วยก็ดีนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ในเดือนนี้ถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือความประมาทของคุณนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ หรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ย ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะดวงดีแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ อย่าลืมสะสมบุญครับ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับ ผมเชื่อว่าดวงเราดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แม้เดือนไหนดวงเราตกนะครับ จะทำให้เราไม่พบเจอเลย จะมีคนคอยหยิบยื่นมือมาช่วยนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ และขออำนวยอวยชัยให้ทุกๆคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี 100 ล้านพันล้านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับผม